สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากในสังคมไทย คือเรื่องพลังศรัทธาในพุทธศาสนาค่ะ
ครับ ซึ่งพลังศรัทธานี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่บางทีเราก็จะเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพุทธพาณิชย์เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ เหมือนเอาศรัทธามาเป็นเครื่องมือ วันนี้เราเลยจะเจาะลึกกรณีทิดอาชว์ อดีตพระนักเทศน์ที่ดังมากๆ แล้วก็หายตัวไป
ครับ แล้วก็มีเรื่องของสีกากอ คนสนิทที่ตอนนี้กำลังถูกตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินอย่างเข้มข้นเลย
เคสนี้มันซับซ้อนกว่าแค่ข่าวทั่วไปนะคะ เราอยากจะมองให้ลึกลงไปถึงเบื้องหลังว่า เอ๊ะศรัทธามันถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องมือได้ยังไง
ใช่ครับ แล้วเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างทำบุญจริง ๆ กับการหาประโยชน์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วผลกระทบต่อความเชื่อมั่นโดยรวมมันเป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มตรงนี้เลย จุดเริ่มต้นเลย การสร้างตัวตนของท่านพระอาจารย์อาชู ก่อนที่ท่านจะสึกออกมาเป็นทิดอาชูเนี่ยค่ะทำไมคนถึงศรัทธาท่านมากขนาดนั้นคะ
คือท่านมีความสามารถพิเศษเรื่องการสื่อสารมากๆนะครับ เทศนี่เข้าใจง่ายเลย
ใช้ภาษาธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ
ครับ ภาษาธรรมดาโดนใจคนรุ่นใหม่แล้วก็เก่งเรื่องโซเชียลมีเดียมาก ใช้เป็นเครื่องมือหลักเลย
อ๋อ พวกไลฟ์สด คลิปสั้นๆ อะไรแบบนี้
ใช่ครับ พวกไลฟ์ตอบคำถามทำให้รู้สึกใกล้ชิด เหมือนเป็นนักบุญดิจิตอลเลยก็ว่าได้
การใช้สื่อใหม่ๆ นี้น่าสนใจนะคะ มันเหมือนสร้างความผูกพันโดยตรงขึ้นมาเลย อาจจะแบบว่าข้ามขั้นตอนการตรวจสอบแบบเดิมๆไป
ถูกต้องครับ บวกกับภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นมาด้วยนะ คือภาพพระปฏิบัติดี
ดูสมถะเข้าถึงง่าย มีเมตตา
ครับ ประมาณนั้นเลย ดูมุ่งมั่นในโครงการช่วยเหลือสังคมต่างๆ ภาพลักษณ์พวกนี้ยิ่งเสริมศรัทธาเข้าไปใหญ่ พอคนศรัทธามากๆแล้วเงินบริจาคก็หลั่งไหลเข้ามา
ค่ะ แล้วตรงนี้เองที่สีกากอเข้ามันมีบทบาทสำคัญมากๆ จากแค่โยมอุปถากกลายมาเป็นเหมือนคนคุมเงินทั้งหมดเลย
ครับ พัฒนาการตรงนี้น่าสนใจ คือจากคนใกล้ชิด ดูเหมือนค่อยๆ เข้ามาช่วยจัดการบัญชี
แล้วก็กลายเป็นศูนย์กลางไปเลย
ใช่ครับ จนกลายเป็นว่าเงินบริจาคทั้งหมดต้องผ่านมือก่อน หลายคนอาจจะยังไม่ทันสังเกตความผิดปกติด้วยซ้ำ
มันสะท้อนปัญหาใหญ่กว่าตัวบุคคลด้วยไหมคะ เรื่องระบบการเงินในวัดเนี่ย
ชัดเจนเลยครับ ปัญหาเชิงโครงสร้างเลย หลาย ๆ วัดยังขาดระบบจัดการการเงินที่มันโปร่งใสตรวจสอบได้จริง
พอไม่มีระบบที่ชัดเจนก็ต้องอาศัยความไว้ใจ
ๆ ถูกต้องครับ ก็ต้องไว้ใจตัวบุคคล ซึ่งในเคสนี้ก็คือสีกากอ พอมันรวมศูนย์อำนาจการเงินไว้ที่คนเดียวแบบนี้ บัญชีส่วนตัว บัญชีวัด มันก็อาจจะปนกันไปหมด เสี่ยงมากครับ
แล้วทุกอย่างก็มาถึงจุดแตกหักตอนที่ท่านสึก แล้วก็หายตัวไปเลย ทิ้งโครงการทิ้งคำถามไว้เยอะมาก
ครับ การหายตัวไปนี่เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลย ผู้เสียหายก็เริ่มออกมารวมตัวกันแจ้งความ
แล้วสีกากอก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักไปโดยปริยาย เพราะเป็นคนจัดการเงิน
แน่นอนครับ เรื่องนี้กระทบวงกว้างมากนะ เกิดเป็นภาวะที่เรียกว่าวิกฤตศรัทธา คนเริ่มสงสัย เริ่มไม่แน่ใจ
ที่น่าเสียใจคือบางทีมันลามไปถึงการเหมารวมคนในวงการศาสนาทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าห่วงมาก ถ้าเรามองผ่านหลักธรรม เรื่องนี้สอนอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับการทำบุญ
ค่ะ หัวใจสำคัญที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือปัญญานะคะทำบุญทำทานเนี่ยต้องเป็นทานบารมี คือให้ด้วยปัญญา
ให้ด้วยปัญญาหมายถึงยังไงครับ
ก็คือต้องพิจารณาว่าผู้รับเป็นใครเอาไปทำอะไร เหมาะสมไหมโปร่งใสหรือเปล่า แต่ถ้าเราให้เพราะแค่หลงในตัวบุคคล เชื่อแบบไม่ตรวจสอบ อันนั้นมันกลายเป็นบุญที่ประกอบด้วยโมหะ คือความหลงความไม่รู้
อ๋อ ซึ่งกรณีนี้มันเหมือนใช้ศรัทธาเป็นเครื่องมือทางธุรกิจ หรือที่เรียกว่าพุทธพาณิชย์ชัดๆเลย
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย แล้วเรื่องกฎแห่งกรรมล่ะคะ ที่ว่าทำอะไรได้อย่างนั้น มันเชื่อมโยงกับหลักฐานทางโลกอย่างเส้นทางการเงินยังไงคะ
ครับ เจตนาคือตัวกำหนดกรรมเลย ถ้าเจตนาดีบริสุทธิ์ก็เป็นบุญกุศลไป แต่ถ้าเจตนาแฝงหลอกลวง อันนั้นก็เป็นบาปเป็นอกุศล แม้ตัวคนทำอาจจะหนีไปได้นะ
แต่ผลกรรมมันยังอยู่
ใช่ครับ ผลกรรมหรือวิบากกรรม มันตามติดเสมอ ส่วนเส้นทางการเงินในทางโลกเนี่ย มันก็เหมือนหลักฐาน เหมือนร่องรอยการกระทำเหล่านั้นแหละครับ
รอการพิสูจน์ทางกฎหมาย
ครับ รอการพิสูจน์เจตนา ผลที่เห็นชัดๆเลยก็คือความทุกข์จากการหลบหนี การถูกสังคมประณาม หรืออาจจะถูกดำเนินคดี ซึ่งอาจจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน หรืออาจจะลามไปถึงฟอกเงินด้วยซ้ำ
ถือว่าก้าวข้ามเส้นแบ่งทั้งทางพระวินัยและกฎหมายบ้านเมืองเลยนะคะ
ถูกต้องครับละเมิดทั้งสองทางเลย บทเรียนสำคัญที่สุดจากเรื่องนี้คืออะไรครับ แล้วเราจะป้องกันยังไงดี
บทเรียนที่แพงมากเลยนะคะ คือศรัทธาที่ไม่มีปัญญานำปัญหามาให้จริง ๆ กับอีกอย่างคือความโปร่งใสค่ะ อันนี้สำคัญมากๆในกิจการศาสนา
ทางออกก็คือต้องปฏิรูประบบการเงินของวัดให้ได้
ใช่ค่ะ ต้องจริงจังเลย อาจจะต้องมีคณะกรรมการตรวจสอบ มีระบบบัญชีที่เป็นมาตรฐาน แยกบัญชีวัดกับบัญชีส่วนตัวให้เด็ดขาด เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมา
แล้วในมุมของชาวพุทธทั่วไปล่ะครับ เราควรจะวางตัวยังไงเวลาจะทำบุญ
ต้องใช้ปัญญานำหน้าศรัทธาเสมอค่ะ ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อน โดยเฉพาะถ้าจะบริจาคเงินเยอะ
ควรสนับสนุนผ่านช่องทางของวัดโดยตรง
ๆ ใช่ค่ะ ผ่านสถาบันหรือองค์กรโดยตรงดีกว่าโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เราก็อย่าลืมว่าการทำบุญมีหลายแบบ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน การช่วยแรงการภาวนาก็เป็นบุญเหมือนกันค่ะ
เป็นบทสรุปที่ดีมากครับ กรณีนี้ย้ำเตือนเรื่องปัญญากับความโปร่งใสจริง
ใช่ค่ะ และสุดท้ายแม้ว่าตัวบุคคลอาจจะหายไป แต่ผลของการกระทำร่องรอยต่างๆ มันยังอยู่เสมอคำถามที่เราคงต้องคิดกันต่อก็คือ
ๆ ครับ
สังคมเราตัวเราเองจะสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาให้ตัวเองและส่วนรวมได้ยังไง เพื่อปกป้องศรัทธาที่บริสุทธิ์ และแก่นแท้ของศาสนา ไม่ให้ถูกใครเอาไปใช้เป็นเครื่องมือเพื่อประโยชน์ส่วนตัวได้อีกในอนาคตคะ